สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง NAA TV จะพาทุกคนมารู้จักกับ Periophthalmodon schlosseri Mudskipper หรือปลาตีนนั่นเอง ถ้าพร้อมกันแล้วมาเริ่มกันเลย ชีววิทยา ปลาตีนมีลักษณะลำตัวเป็นรูปทรงกระบอก มีหัวขนาดใหญ่ ตามีสองข้าง มีขนาดใหญ่ และโปนออก ลำตัวมีความยาวได้มากถึง สามสิบ เซนติเมตร ปากโค้ง และเฉียงลงเล็กน้อย ปากมีมุมปากยาว สามารถอ้าได้กว้างมาก แหล่งที่อยู่อาศัย ปลาตีนพบอาศัยตามป่าชายเลน และบริเวณปากอ่าวหรือปากแม่น้ำที่มีน้ำท่วมถึง พบอาศัยมากในบริเวณที่เป็นดินโคลน ด้วยการขุดรูลึกลงเป็นในดินสำหรับพักอาศัย และหลบซ่อนตัวในช่วงที่มีน้ำขึ้น ส่วนลูกปลาตีนจะยังไม่พบการขุดรู แต่จะอาศัยการมุดหลบซ่อนในดินโคลนในช่วงน้ำขึ้น ปลาตีนเป็นปลาออกไข่ ไข่มีลักษณะกลม ขนาดเล็ก สีเหลือง และเป็นสองพู ขนาดไข่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ไมโครเมตร ทั้งนี้ปลาตีนตัวเมียสามารถวางไข่ได้ในแต่ละครั้ง แปดพันถึงสี่แปดพัน ฟอง หรือเฉลี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟองต่อตัว เมื่อไข่ฟักเป็นตัวลูกปลาตีนจะอาศัยในแอ่งรอบรูเพื่อการเติบโตและเรียนรู้การหาอาหารจากแม่ปลา ก่อนจะย้ายออกจากแอ่งเมื่อโตเต็มที่ ปลาตีนจะออกหาอาหารในช่วงน้ำลงจนเห็นโคลนตม ทั้งในเวลากลางคืนและกลางวัน ขึ้นอยู่กับน้ำลงในช่วงใด ซึ่งจะค่อยคืบคลานออกมาจากปากรู และมองรอบๆรูสักพัก เพื่อเฝ้าระวังภัย ก่อนจะคลานออกหาอาหารนอกรู ปลาตีนเป็นปลากินทั้งพืชและกินทั้งสัตว์ มีอาหารที่สำคัญ ได้แก่ เศษใบไม้ สาหร่ายไดอะตอม กุ้ง ปู ปลาขนาดเล็ก และแมลงต่างๆ ทั้งนี้อาหารส่วนมากที่ชื่นชอบจะเป็นสัตว์น้ำชนิดต่างๆเป็นส่วนใหญ่ โดยเฉพาะปูที่เป็นอาหารหลักของปลาตีน และปูก้ามดาบจัดเป็นชนิดปูที่ปลาตีนจับกินมากที่สุด ก็จบลงไปแล้วนะคะ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตาม ช่อง NAA TV เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ